จิ๋วจิ๋วกุยอี สูงสุดคืนสามัญ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Back to Basic Channel ช่องรายการเพื่อส่งเสริมสุขภาพกายใจ ด้วยการใช้ชีวิตอย่างสมดุล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ทุกท่าน แคลร์นะคะ พบกันอีกครั้งในคลิปมาเรียนมวยไท่จี๋กัน ของช่องรายการสูงสุดคืนสามัญ ช่องรายการเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนรักษาสุขภาพกายใจด้วยการใช้ชีวิตอย่างสมดุล เมื่อครั้งที่แล้ว เราได้คุยกันถึงคำถามที่ว่า พื้นฐานการฝึกฝนมวยไท่จี๋มีสาระสำคัญอย่างไร และมวยไท่จี๋ผานเจี้ย kungfu มีกี่ระดับชั้น ท่านที่สนใจก็ย้อนกลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ อย่าลืมกรุณากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแก่ช่องรายการ และหากท่านไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ในการฝึกมวยไท่จี๋และการรักษาสุขภาพที่ยั่งยืน ก็กด subscribe หรือกดติดตามช่องรายการของเรานะคะ วันนี้มาถึงคำถามถัดไป ไท่จี๋ทุยโฉ kungfu หรูเหอถี่เซียน มวยไท่จี๋ทุยโฉ kungfu เป็นเช่นไร การใช้มวยไท่จี๋ในศิลปะการต่อสู้นั้น ต้องศึกษาบทวิเคราะห์เกี่ยวกับไท่จี๋ทุยโฉหรือการผลักมือของท่านอาจารย์รุ่นก่อนหยางเฉิงฝู ท่านอาจารย์ได้เขียนไว้ว่า ไท่จี๋ที่แท้จริง แขนดุจฝ้ายห่อหุ้มเหล็ก อ่อนนุ่มหนักหน่วง เวลาผลักมือสามารถแยกแยะได้ เวลาจับมือเบาอย่างยิ่ง จนคนไม่รู้สึก เมื่อปล่อยดุจดีดกระสุนออกไป รวดเร็วเปิดเผย ไม่ใช้แรงสักนิด ยามถูกฉุดออก เพียงตื่นตัวเล็กน้อย แท้จริงไม่เจ็บปวด ยุติให้เหลือแต่ปลายพลัง เวลาเกาะติด ไม่ใช่จับยึดกุม ค่อยๆเกาะอยู่ ราวกับเป็นกาว ไม่สามารถแกะออกได้ ทำให้แขนทั้งคู่ของอีกฝ่าย หมดแรงไร้ความรู้สึกจนไม่อาจทนได้ ในทางตรงกันข้าม หากคิดใช้ฝีมือมวยไท่จี๋ โดยใช้กำลังไปจับกุม ก็ดุจดั่งจับลมคว้าเงา ล้วนคว้าน้ำเหลวในทุกที่ทาง และยังเหมือนย่ำบนน้ำเต้าที่ลอยอยู่เหนือน้ำอีกด้วย ที่สุดแล้วก็ไร้พลัง ไท่จี๋ทุยโฉ kungfu ยังแบ่งออกเป็น3ระดับ คือ เจากง ชิงกง และชี่กง เจากง คือการเข้าใจทักษะการใช้ท่าของแต่ละท่า การผลักมือสามารถแปรเปลี่ยนได้อย่างนุ่มนวลแคล่วคล่องเป็นธรรมชาติ เป็นขั้นตอนของความคล่องแคล่วชำนาญของผู้ที่เรียนรู้ kungfu เบื้องต้น ชิงกง เป็นความชำนาญของโสตประสาท หรือความสามารถในการรู้สึกได้ด้วยการสัมผัสผิวกาย มีโสตประสาทที่ว่องไวปราดเปรียว สามารถพลิกแพลงได้ตามสถานการณ์ ควบคุมฝ่ายตรงข้าม ท่ามกลางความนุ่มนวล แฝงความแข็ง สามารถส่งพลังควบคุมผู้คนได้อย่างมีอานุภาพ เป็นขั้นตอนของการเข้าใจพลัง กล่าวได้ว่ายกระดับขึ้นไปถึงขั้นสูงของความเชี่ยวชาญ ชี่กง เป็นความชำนาญของจิตและรูป ใช้ออกได้ดังใจปรารถนา ต่อยตีไม่ปรากฏเงา เจตจำนงถึงที่ใด พลังส่งถึงที่นั่น นี่เป็นทักษะขั้นสูงที่เรียกว่าชั้นสูงสมบูรณ์แบบ ฝีมือสุดล้ำเลิศ ทฤษฎีมวยของหวางจงเย่กล่าวว่า จากคล่องชำนาญค่อยๆไปสู่ความเข้าใจพลัง หรือต่งกง ทีละน้อย จากเข้าใจพลังไปสู่ระดับขั้นเทพ หรือเฉินหมิง นี่คือวาทกรรมทุยโฉ kungfu 3ขั้น พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกรุณากดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ในการรักษาสุขภาพที่ยั่งยืนในครั้งต่อๆไป สวัสดีค่ะ